สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับผมวันนี้เราอยู่ในเว็บว่า 98 Sport ครับผมอยู่กับผม NC Slot นะจะครบ 1,000 sub แล้วท่านผู้ชมนะขอบคุณครับผมที่กดติดตามสำหรับช่องใหม่นี้นะท่านผู้ชมนะวันนี้ Fortune OX ค่าย PG ครับผมครบ 1,000 sub เมื่อไหร่ผมแจกเลยทันทีไลฟ์สดแจกเงินในแฟนเพจ Facebook FKU นะลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้ในช่องคอมเมนต์เป็น Line แอดนะใครอยากเล่นจัดไปตามมาครับผมท่านผู้ชมนะมีปัญหาฝากถอนไม่ได้นะทักแฟนเพจ Facebook FKU ได้เลยสำหรับ UFA98 Sport นะเดี๋ยวผมจัดการให้นะท่านผู้ชมวันนี้วัวแห่งโชคลาภค่าย PG ครับผมขอเกมคอมเมนต์ใต้คลิปอยากหุ้นกับผมอยากผมปั่นให้ทักแฟนเพจ Facebook FKU ผมปะหรือว่าจะเดือดไหมท่านผู้ชมนะวันนี้ไปเบาๆก่อนเป็นร้อย เห็นเขาบอกว่าให้เทอร์โบเหรอเกมเนี้ย อ่ะผมลองเทอร์โบไปสัก30 รอบมาท่านผู้ชมนะ เห็นบอกว่าค่าเทอร์โบแล้ว feature จะออกดีนะจริงหรือเปล่า ใช่เปล่าคิดไปเองหรือเปล่าเพื่อน โอ้โหนิ่งเลยท่านผู้ชมดูมันยิ้มนิ่งเลยครับผมไม่น่าใช่นะผมว่าน่าจะบังเอิญ <laughs> บังเอิญไปกดโดนหรือเปล่าท่านผู้ชม มาแล้วเนี่ยออกไหมเนี่ยเห็นไหมไม่เห็นออกเลยแต่ big win เยอะ1,000พอได้พอได้ สวยเฮ้ยได้เรื่องแล้วเนี่ยเทอร์โบ อ่ะผมไม่เชื่อนะ ผมไม่ละผมกดมือดีกว่า bet 400วัดใจเลยครับผม เล่นนัก 20K นะท่านผู้ชมนะถ้าไม่มาก็เหมือนเดิมนะลงทุกคลิปนะขอเกมมาได้ครับผมท่านผู้ชมนะ ลงทุกคลิปเลยจะได้รู้ว่าเกมไหนเล่นได้เล่นไม่ได้นะท่านผู้ชม UFA98 Sport นะ ใครยังไม่กดติดตามผมฝากกดติดตามให้ด้วยนะกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะจะได้ไม่พลาดข่าวสารนะเวลาผมแจกผมบอกอะไรเงี้ยจะได้ไม่พลาด ไปเพื่อนมาเถอะไม่กล้าเทอร์โบนะท่านผู้ชมนะ bet มันเยอะนะ ขอเปิดเดียวกระโดดอ้าวสวยดิได้อยู่ 4,000 เลยนะท่านผู้ชมนะ ตัวแพงสุดนะตัวทอง3อันเนี่ย ถ้า feature ออกนี่บันเทิงอะผมบอกเลยนะเมื่อกี้โอ้โห feature ออกผมขออะไรก็ได้นะ bet ผมสูงแล้วเราก็เพิ่งจะ bet ไปไม่กี่บาทนะ มาไหมเนาะ โอ้โหนึกว่ามาครับมาได้2รายนะ 8,000นะ โดดเถอะ feature ไม่ออกเลยแล้วท่านผู้ชมนะ feature ออกยากหรอวะหรือไปเล่น Fortune Tiger ดีกว่าพี่เสือนี่ยังได้ลุ้นกว่านะ พี่เสือนี่คูณ10อย่างบ่อยนะท่านผู้ชมนะเกมใหม่อ่ะค่าย PG อ่ะ Fortune Tiger อ่ะอันนี้เจ้าวัวนะ Fortune OX ไม่ใช่ละผมว่าไม่ใช่ละ อีก 10K ผมพอท่านผู้ชมนะโอ้โหตอนแรกเอ้ยน่าจะ เข้าไปให้จบๆมาเทอร์โบก็ได้นะผมเชื่อวันนี้ปะ โอ้โหไม่มีตัวแพงเลยครับผม โอ้โห เทอร์โบไม่ไหวท่านผู้ชมอีก 5,000 บาทสุดท้ายครับผม
太秀了！
กดธรรมดามันก็เต็มทุกช่องได้นะท่านผู้ชมเราจะได้คูณ10นะ
666，太秀了！
ไม่มีวี่แววว่ามันจะกระโดดแล้วท่านผู้ชมเอ้ย ผมว่าวันนี้น่าจะโดนว่ะ วัดใจนะท่านผู้ชมผมต่ออีก5ผมต่ออีก 10K วัดใจเลยเทอร์โบไป bet 500ได้ก็ได้ผมไม่ได้ก็คือไม่ได้ โอ้โห big win ดิ 10,000ครับผมท่านผู้ชมนะฟื้นมาต่อครับผม
太秀了！
เทอร์โบแล้วไม่สนใจแล้ว
666，
สวย
福尽百倍。
ฟื้นมาเพื่อนฟื้นมา feature เข้า bet 500จบเลย ตัวคูณ10ตัวอะไรก็ได้นะท่านผู้ชมนะ
666
อย่างเงียบขอร้อง
秀了！
เทอร์โบก่อน ผมสู้นะท่านผู้ชม
666，
คูณ10มาดิ โอ้โหท่านผู้ชมถ้ามันมานะ
太秀了！
รถมาให้เราช้ำใจเลยนะรอบ2อะ โอเคป่ะเทอร์โบเหมือนเดิม ไม่ได้ผมไม่ได้ลายนะ มาไหม โอ้โหตั้งนานผมนึกว่ากระโดดไปแล้วท่านผู้ชมเอ้ย โอ้จบเลยผมพอเลยพอ ผมท่านผู้ชมนะไม่สู้ละไม่ไหวว่ะท่านผู้ชมโดนว่ะ โอเคฝากกระทืบไลค์กดติดตามและกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะท่านผู้ชมนะแฟนเพจ Facebook FKU ครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมบ๊ายบาย